ดีอยู่ ยังบ่พร้อมแล้วบ่พร้อมเอา
ยังบ่กุ้มเขายังบ่กุ้มเขาบ่เอา
อืม
โอ้ยเว้าปานว่าเอามาได้สิเลี้ยงเนาะ
เออเอาสามสิบคนครับ
ท่านยาวอย่าลืมกันเด้อ
อ๋อ
นี่เพิ่น
เออ
ท่านยาวอย่าลืมกันเด้อว่าสามปีเด้อ
<laughs> แวะเบิ่งแหน่ติ
อืมแม่เบิ่งแน่
ยี่ห้าปี เออต้องมา
อืมจักปีแล้วเหรอ
ต้องมา
เจ้าหา
ว้าวเลย ผมคือ
หน้าไปก่อนดิ
บ่แม่น
ลูกเวียกเนาะ
กันก็คือใหญ่มากกันคือเห็นตัวใหญ่กว่ากันอยู่เจ้ะ
นะ
กันคืออายุสิบหก กันเกิดก่อนตัวสิบหก
ใช่ไหมใช่ไหมสั่งลูกไหม
เจ้าแม่นจัก
พี่ตัวกันนะ ถ้าว่ากับเท่าพวกปีนี้เลยนะกัน
มันยังเจ้าหาติ
อืม
เดือนเก้าแล้วสิเดือนเก้าแล้วสิหกห้องกันเลย
เดือนเก้า
เดือนเก้ายังไงแม่
เดือนไหนแล้ว
แม่
โอ้ เดี๋ยว
เนี่ยมันนะ
ถ้าเดือนหนึ่งปีหน้าก็ห้าแล้วเก้าเจ็ด
หากินแล้วเดี๋ยวเป็นของนู้นแล้วเบียร์มันเกิด
เดี๋ยว
ได้ละบะ
หืมหืม ยังบ่เห็นวี่แวว ได้แล้วจ้ะ บอก
เฮ็ดน้ำใส เดือนไป ฮะ เป็นน้ำใส ต้องอะไร โทรถามว่าโอ้ยเดินป่ายผมละค่ะ
โอเค บอก ตอนแรกว่าเดือนหนึ่งนี่มัน
เปียกนะ
โอ้ยแต่หึงเลยเนาะ
เปียกเลย
รอนี่อันนี้ไปสัมภาษณ์
เอาเลยเลย
โอ้
เอาดิ
พี่สาว
ยเดี๋ยวนะ ได้ก่อนแต่
ไปสัมภาษณ์
เฮ้ยไม่เปียกวะ
เมื่อนั้น
มาเดือนเลย
มาไปอ่ะ
เอาไปเดียวจะไปแบบ
เมื่อนั้นเจ้าวันที่เท่าไหร่ว่าไปสัมภาษณ์
นี่นะ
เราไปสัมภาษณ์สองคน
ปีได้ไปคุยกัน
ก่อนบ่
อันนี้
แม่นะเจ้าบ่สบายเนาะ
แล้วผู้สาวไปเลยว่ามัน นั่งอยู่นั่งอยู่บนเลย
อืม
มาไว้เลย
ท้องทำ
เนี่ย เออ ใช่เลย
เป็นโค
โอ้พูดอยู่วะ
เออ
เดินโซนะวัน
โอเค
นี่ยังไง
ที่
กินเมนี่
มันอิ่มแท้ผู้เอากิน
ว่ากินหลายบ่
เอานะ
อืม
เอาเราเขาจะอีมันเจ้าเจ้ายางไปยาง
อืม
เอาขึ้นไปเจ้าไอ้
บอก กิน
กินทวงเวลาบ่เลย
เออ
กินเป็นหมู่บ่
อืม
มาแต่ใช่เลยมาที่นี่ดิตั้งใจไปกินข้าวเลย
มาตลาด ตลาดไกลๆคือเป็นเจ้าห้านมานั่งกิน
บ่ว่าไผคือกัน
อ่า นั่งชมวิวเลย
อย่างต้อง
มันนั่งหกคงใหญ่บ่ ใหญ่ใกล้นี้
เออ
ใช่
เป็นอย่างข้างนอก
อยู่ท้ายถูกเบอร์เจ็ดบ่
มานะ มีคนเจ๊
เออ
ไม่ใช่
ยี่ว่าอยู่
เอ๊ะ
ดีไหมอยู่กันบนเนาะไปอยู่กันเนาะ
ไกเที่ยวจ้างรถเที่ยวกันแห้งละ
เจ้าง่ายมากินอยู่ในหัวเรา
กลับกันยัง
ที่จะเลี้ยงเรา หาง่ายไหมนะ ทำอยู่
พารถไปถึง มาใส่ เอา
ไปยก
ได้ นี่แหละ
โอ้
คือมันเงี้ยไม่จำได้นะ
เอาเนาะเอากินมันอิ่มละ
ผมมีเมียนะบอกเขามีเดียวมันอิ่มนะ
<laughs> อยากกินตอนไหนดิ
เออ เรื่องว่ามูซื้อเบอร์มาให้กินมันง่ายจ้ะ
รีบตอบก่อนแต่ว่ามันอิ่มแล้วดิ
บัวกินเมฆอิ่มเนาะเรื่องอะไร
แค่ทั้งนั้นหิวจอกๆเรียกบอก
กลัวกลัวกินเมียอิ่มอ่ะ
อืม มันเชื่อมกันได้นะ
คุยกันมันแน่ ไม่อยู่ดิ มันอยู่บ่
มาเอาวงเฮียนอยู่นะ
เออ
เอาไปที่จบ
มีจบเลยเนาะ
ผู้บ่าวหลายบ่ขายตัวนะ
อะไร
ขายตัวอยู่
โอ้ยหลายอืม ว้าว
อันนี้ก็ผู้บ่าวบ่
แม่นเบิด
อืม
บ่าวเมียเผลอบ่
อ๋อมีไง
ใช่ว่าอย่างนี้
ส่วนตัวบักไงเลย
เลยดิ สดโตใหญ่เนาะ
เออ
<laughs> โจทย์ <laughs> อย่างนั้นที่ที่เอ็นกระเทยว่าโสดตดโบด
สดตดโปด สดตดโปดเลยบ่
อืม
แสดงว่าเขาสดตัวน้อยอะของเนาะ
อืมโสดตดโบดเลย
เพราะตัวพวกใหญ่มันไปเบิดเลยเด้
ไปซื้อที่ตลาดนะ ขึ้นตลอดเจ้าตอนนั้นก็เห็นมันบอกเนาะ
ฮะ
เมื่อก็เห็นมือฝนตกกันเนาะ
ไปลิ่นคืออะไรเลยเลย
ไป
มวยเลยมวยมือฝนตกเนาะ
ไปหาผู้บ่าว
มือนี้เอามาเลย
ครับ
ว่าให้มีหัวมาให้แล้วจะหาไปที่ละ
คนโสดได้
ว้าว บ่ฮู้ชัง
บ่ฮู้ข่าวฮู้หยังบ่ตกข่าวมันก็บ่
เห็นบ่เอาเลย
เอ้ย
สำแหละเมื่อที่เวียกเฮ็ดราเหตุการณ์
ยังมีบ่จ้ะ
หืม
แล้ว
ตกข่าวแล้วติ
เข้าแล้วสาวกูมีคือกันนะ
ตกตกข่าวแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าเขาเป็นผู้สาว
ต่างกันนะ เอาเอาคนละคนนี้
หาผู้บ่าวบ่เห็นจักคน
เอาเลยเด้ทำมันเด้
เออ
น้องขำเนี่ยสบายเด้
ได้แล้วคันสิบ่ตีว่าเอื้อยเฒ่า
อืมเดี๋ยวว่าช้ำหน่อยเอ้ย
อืม
เอาครั้งแรกคุยคุยหน่อยหยาอ่อนนี่ครั้งแรกหน่อยหยาอ่อน
มื้อนี้ปัญหามักได้ผู้บ่าวใหญ่
หน่อยปะ
อือรุ่นเพิ่นเนาะ
เอาก็มันมักใส่หน่อยมักแง่รุ่นหน่อยใจดี
อืม
มักผู้บ่าวรุ่นน้องไอ้ยังไงเนาะ
อืม
เมื่อฝนตกเมื่อใดบ่
ไปกับป้าจอยบ่
จักจำบ่ได้ละ
โอ้ย
เนาะ
เมื่อฝนตกเพราะว่าแล้วเห็นก็บ่ฮู้
อันนี้นะ นี่แหละ
บ่รู้จัก
แต่เมื่อกี้นี่ยังว่าคือได้อ่ะถ้าเพิ่นบ่
เมื่อแล้ววะเนี่ย
เมื่อไหร่
ท่วงกะ ว่า
ป้าเขาไม่เรียกเลย บุรีเรียนมาอยู่ไงล่ะ
ฮะ
บุรีเรียนมั้ง
บ่บ่
ใช่บุรีเรียนเลย
เอาเนี่ย
อืม
ว่าผมเดียว
ป้ายังไง
เน็ตเนาะ
เย็นสองสามมื้อนี่
หอมมากเลย เมื่อบ่เอาไปใส่ต่อ
เมื่อเมื่อเมื่อเจ๊เด้อ
โอ้ย
โชคดีโชคดี
เจ๊ยังไงกูจะซื้อแล้วกูจะเสียขาพูด
เจ๊ทองเจ๊ทอง
เดี๋ยวบอกเจ๊เจอนะ
เจ๊แล้วบอกเป่าเงินตรงเนาะ
เบิ่งแล้วบอกว่ามีเงินในกระเป๋า
กระเป๋าเป้าไว้เยอะ
ตรงแต่กระดาษเช็ดสู้มาจักเลย เดินไปหาเงินเลยจน หาเงินในกระเป๋า
นั่นคือคนบ้านเฮาแท้
เอาในเอาในใต้
แม่น
บ้านเป็นในใต้ ไงกับคนกด
เพราะ ไปถึง
ลา ลาไป
อืม เอ้า ก็ เดินสวยเพ้อ
ติ๊กน้ำบังอ่ะ
ต้องเห็นเนาะ แต่ปากก็
โอ้โห
แทบไปให้
ตำหนักหุ่น
ถ้าไปตลาดนี่ก็ต้องมากินกันนะ
อืม มักกะโรนี่
แม่ มักกะโรนี
มันคือเอิ้นกันนี่วะ
จากแล้ว ลาวห้องห้องแบบนี้
บ่เคย บ่เคยกินเอาสั่งมาเบิ่งนะว่า
เป็นได้ดิ
เออมันจะเป็นอะไร
เผลอมา แซ่บที่สุดแล้วฮะ มันคือมาเหมือนกันเนาะ
มันไปดิ เอาเนี่ยเราเข้าไปเบิ่ง
บ่ได้เว้าหลาย อายคน
ยันรบกวนคนอื่นกิน
อืม อยากจะไปไกล มื้อนี้ลูกชายบ่ได้มานำ ลูกชายอยู่เรือน
ต้มหุงแล้วออกดอก หุงสิ่งให้มัน
ดอกตัวผู้ไว้อะ
อืม
พอดีกินหรอก
บ่น้อยบ่หลายเนาะพอดีอิ่ม
ถ้าถ้าเส้นเพอกับเส้นข้าวเปียกมันหลายไป
มันมันแบบกินเส้นเส้นเฟ้อมันแข็งๆหน่อยมันบ่ค่ะ
แม่น น้ำมันนวล น้ำตก
ยาซ้ำกัน อืม
มีซ้ำอีก
เผ็ด
กินบ่น้ำโอวัลติน
ไปกินกาแฟ
กินแต่กาแฟ
เดี๋ยวไปกินละ
กาแฟนม กาแฟนมบ่
เอาใส่ถุงอ่ะเนาะ
นั่งเอากาแฟนมถุง
กินตัวแบบมันดีๆตรงดอง
มันบ่ดีดหรอก มันเวียนหัวแล้ว
ไปกินแล้วก็นอนบ่หลับ กินไข่ๆค่ำเนี่ย
ฝนสิบ่ห้ำหัวบ่เมื่อย คือทรงสิตกอีกแล้ว
ดีลิ้นน้ำเลย แซ่บ
แต่ดีมันนี่อากาศบ่ร้อน
ๆเฮ้ยบ่ตกดอกครึ้มซื่อเนี่ย
บ่ บ่น้ำเปล่า เราใส่จอกแล้วก็เลยใส่ถุง พอไปนะ กินก่อน บ้านเฮาฮ้องว่ากาแฟนม กาแฟเนาะกาแฟ
อันนี้ตัวเขาต้มเอานั่นนั่น
ถ้าถ้าอยู่กรุงเทพเขาว่ากาแฟน้ำกาแฟเย็น
อืม กับกาแฟดำคือเขาบ่ได้ใส่อย่างเงี้ย
เลี้ยงเนี่ย
อืม
อันนี้กาแฟบ่แม่น บ้านเฮาฮ้องกาแฟนม
เอา
อืม โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขาก็อิ่มแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้องแม่ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี